ครับ <coughs> นี่เขามาถ่ายหาเห็ดถอบ เห็ดเปาะ บนดอยเพ่ นู่นบรรยากาศยามเช้าบนดอย อืม อืม ไม่ หาเห็ดถอบ มันมีกันนะมีหมดนัก ออกพุ่นเม็ดเพ่เม็ดดีแน่ มันมาออกเป็นพืช กันหากัน เห็ดถอบเห็ดถอบ มาแต่เต้าเลย มาเมียตีสามเนาะ บ่มีนี่ โอ้บ่ปะเปีย ได้แต่เอี้ย อืม ครึ่งลิตรนี่กะ ต้องหาเห็น เลาะแพะ นี่บรรยากาศยามเช้า บนดอยเพ่ มาเมียตีสามเนาะ แจ้งบ่มืดปุ่น มาแบตมาสองอัน อันหนึ่งก็มาแจ้งสู่หูเว้ย โอ้ย สีสีเหลืองสีนั่นมันน่า หันบ่ที โอ้มันบ่มีหอตั้งตีนเพ่ มีนี่ เห็ดเพลาะเห็ดเพลาะ เห็ดหอบ ก็ขึ้นดอยมาเห็ดหอบ แงกแงกแงกมา ว่าเห็ดหอบเห็ดหอบ ขึ้นดอยมาหอบแฮกแฮก <coughs> มีเหรอ ออกน้อยเดียวแท้ ออกนิดหน่อย มันไม่ออกเยอะ เห็ดเนี้ย หาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ยังไม่เจอเนี่ย ยี่ห้อยมานี่นี่ ไม่แต่มูนี่หรอ มี เลาะไปปุ่น บ้า มันมีแล้วก็ฮะ นี่เม็ดนึงกันนี่ มีบ่เยอะ มีเม็ดเดียวเม็ดเดียว โอ้ ถามมาคุ้มนี่มาคุ้มนี่ มาไก่ <coughs> เสาะแหมก็บ่มี บ่เสาะก็เหมือนมันจะมี บ่เสาะแต่ก็บ่มี เปลาะให้เปลาะ ออกเม็ดเดียวสองเม็ด มันไม่มีเยอะ มันออกนิดๆหน่อยๆ ไม่เหมือนทุกปีเลยอะ ก็ปีก่อนๆนั้นมันออกเยอะ ตอนนี้เพียบเลยเนี่ย นี่มันไม่ค่อยมี ไปทางไหนมาทางไหนก็มาทางเก่า เยอะแต่ทางเก่าแล้ว อืม อืมนี่เม็ดนึงนี่ นี่ค้างพอนี่ นี่ นี่ เม็ดเดียวอ่ะ อืม เม็ดเต่าหยังเนี่ย เม็ดเท่าอะไรอะไรหนึ่ง เม็ดเท่าขนุนนี่ไม่ว่าละ ลูกสองลูกก็พอกินละ เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่อีกกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเจมขอบคุณครับบ๊ายบาย โอ้